อันนี้ปลาทับทิม ทอดกรอบ น้ำจิ้ม
เดี๋ยว ยังไม่เสร็จรอก่อนเดี๋ยว
โอ้โหสวยๆน่าทานทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ของเชฟแม็กนะครับของเชฟแม็ก นี่มาตัวท่านเชฟมาด้วยตัวเองเลยนะครับ อันนี้งานบวช ที่วัดสุทธาวาส
เนี่ยไอ้ล่างนะครับเอาคนนั้นเลย
เห็นไหมครับ อันนี้ผัดเผ็ดกบ ผัดเผ็ดกบนะครับอันนี้ผัดเผ็ดกบ ลาบน่าทานมาก
ไปหม้อ
อันนี้สูตรของเชฟแม็กอันนี้เชฟแม็กนะครับสูตรของเชฟแม็ก
ฮะ ก็เดี๋ยวตักออกเลยจะ
อันนี้เชฟเฉลียว เชฟแม็ก